เกาะติดสถานการณ์เหตุน้ำมันรั่วจังหวัดระยอง พร้อมเปิดลงทะเบียนเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ สถานการณ์ท่อน้ำมันนะครับใต้ทะเลของบริษัท SPRC ที่ได้รั่วไหลในจังหวัดระยองเนี่ยแม้ว่าหลายเรื่องเนี่ยจะบรรเทาลงไปเยอะแล้วนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับได้โปรยสารย่อยสลายน้ำมัน ซึ่งจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยย่อยสลายได้ภายใน 8-10 วัน แต่สถานการณ์อีกด้านนะครับก็ยังน่าเป็นห่วง เพราะว่ามีคราบน้ำมันนะครับได้ลอยไปเกาะติดในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบนะครับต่อผู้ประกอบการค้าขายริมชายหาดรวมถึงชาวประมงจำนวนไม่น้อยเลย โดยเฉพาะนะครับเมื่อกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโดยรัฐมนตรีวรวุฒิศิลปอาชาเนี่ยได้ออกมานะครับประกาศขอให้ประชาชนเนี่ยงดจับสัตว์น้ำนะครับประมาณ 1 เดือน ซึ่งภาครัฐเองก็ได้ออกมาระบุว่าได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อจะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ปัจจุบันนะครับคราบน้ำมันเนี่ยโดนสารเคมีที่ใช้ในการขจัดคราบน้ำมันนะครับทำให้สลายตัวนะครับกลายเป็นสารแขวนลอยนะครับกระจายเป็นริ้วๆกินพื้นที่ประมาณ 20 ตารางกิโลเมตรนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็จมอยู่ใต้ทะเลนะครับโดยจะใช้เวลาประมาณ 8-10 วันเนี่ยที่จะทำให้ย่อยสลายไปให้หมดนะครับ สำหรับส่วนที่เป็นฟิล์มนะครับที่ยังลอยมาเกาะติดตามชายหาดเนี่ยทางกรมควบคุมมลพิษนะครับโดยอธิบดีครับนายอรรถพลเจริญชันษานะครับได้ระดมเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเก็บกู้คราบน้ำมันในหาดแม่ลำพึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกด้านหนึ่งนะครับทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะครับไปเตรียมตั้งรับกรณีว่าหากมีคราบน้ำมันเนี่ยเคลื่อนที่ไปติดยังอ่าวพร้าวบนเกาะเสม็ดด้วย ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับก็ประกาศให้พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ประสบภัย แล้วก็มีการปิดหาดแม่ลำพึงบางส่วนนะครับเป็นเวลา 10 วันนะครับเพื่อจะกู้คราบน้ำมันที่ลอยมาติดชายหาดขณะเดียวกันนะครับทางผู้ว่านะครับก็ได้ส่งคำเตือนไปยังพ่อค้าแม่ค้าริมชายหาดนะครับว่าหากมีคราบน้ำมันนะครับมาติดบริเวณดังกล่าวเนี่ยขอให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ยุติการขายสินค้านะครับเพราะว่าหากสูดดมเข้าไปเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวนะครับดังนั้นก็ขอให้ระงับการค้าขายนะครับในเฉพาะพื้นที่ชายหาดส่วนที่มีคราบน้ำมันลอยมาติดส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับทางท่านผู้ว่าก็บอกว่าที่น้ำทะเลเนี่ย แล้วก็ชายหาดเนี่ยยังสวยใสไม่มีปัญหาเนี่ยก็ไม่มีการสั่งปิดนะครับ นอกจากนี้นะครับทางผู้ว่านะครับยังได้เปิดนะครับลงทะเบียนนะครับให้ประชาชนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกครับส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้าริมชายหาดที่ขาดรายได้นะครับหลังมีการปิดหาดบางส่วน สามารถที่จะไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็รับการเยียวยาจากทางภาครัฐได้นะครับ แน่นอนนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะไม่รุนแรงเหมือนเหตุการณ์น้ำมันรั่วนะครับในปี 2556 นะครับแต่การที่เกิดเหตุเหล่านี้นะครับบ่อยครั้งนะครับเรียกว่า10 ปีนะครับภายใน10 ปีนะเกิด2ครั้งนะครับย่อมส่งผลนะครับกระทบต่อทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ประชาชนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณนั้น ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ภาครัฐนะครับจะต้องลงดาบแล้วก็มีบทลงโทษอย่างจริงจังรวมถึงมีมาตรการในการควบคุมเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาอีก สำหรับเรื่องต่อไปนะครับจีนกระชับความสัมพันธ์ไทยผ่านมหกรรมโอลิมปิกฤดูหนาว มหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่กำลังจะเริ่มขึ้นในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้นะครับนอกจากที่ว่าจีนเนี่ยจะใช้กีฬาครั้งเนี้ยในการโชว์นวัตกรรมต่างๆของตัวเองแล้วเนี่ยอีกด้านหนึ่งนะครับจีนก็ใช้เวทีนี้นะครับในการกระชับความสัมพันธ์กับนานาชาติในลักษณะที่เรียกว่าอำนาจอ่อนหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ผ่านกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ เจ้าลี่เจียนนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยได้กล่าวยืนยันชัดเจนนะครับว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจากประเทศไทยนะครับจะเสด็จเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยในวันที่ 4 นะครับ โดยนายเจ้าลี่เจี้ยนนะครับให้สัมภาษณ์ว่า ไทยจีนใช่อื่นไกลพี่น้องจีนขอแสดงความต้อนรับอย่างยิ่งที่กรมสมเด็จพระเทพมิตรเก่าและมิตรแท้ของประชาชนจีนเสด็จเยือนประเทศจีน และยินดีอย่างยิ่งที่พระองค์จะเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่ง รัฐบาลจีนเองนะครับเคยทูลเกล้าถวายเหรียญอิสริยาภรณ์เหรียญมิตรภาพแด่พระองค์และย้อนกลับไปเมื่อปีค.ศ. 2008 นะครับพระองค์เคยเสด็จเยือนปักกิ่งเพื่อเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนมาแล้ว โดยนายเจ้ารี่เจี้ยนนะครับกล่าวปิดท้ายว่าพระองค์จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งมิตรภาพจีนและไทยอีกครั้ง อีกด้านนะครับ สำนักเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยและสำนักงานการท่องเที่ยวจีนในกรุงเทพได้จัดนิทรรศการจิตรกรรมเยาวชนที่ชื่อว่าร่วมเดินทางไปกับโอลิมปิกฤดูหนาวกรุงปักกิ่งโดยเปิดงานไปเมื่อวันศุกร์ที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา การแข่งวาดภาพนะครับมีขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วโดยเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยนะครับส่งภาพวาดพู่กันในธีมที่เกี่ยวกับกีฬาน้ำแข็งแล้วก็หิมะทั้งหลาย ภายในงานนะครับมีคุณฉางยู่เหมิง อุปทูตฝ่ายวัฒนธรรมสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยแล้วก็คุณบุญสืบคลิปเพ็งจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเข้าร่วมพิธีเปิดแล้วก็ชมภาพวาดด้วยโดยมีเยาวชนนะครับเจ้าของผลงานเนี่ยเข้าร่วมในงานด้วย ซึ่งครั้งนี้นะครับก็ต้องถือว่าจีนเนี่ยเดินหมากกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติได้อย่างน่าสนใจมากเลย ก็มาดูกันต่อไปนะครับว่ามหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะมีอะไรน่าตื่นเต้นมาให้เราได้รับชมกันอีกบ้าง สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ Spotify แอปพลิเคชันชื่อดัง เตรียมมาตรการควบคุมข่าวปลอม หลังมีกรณีดราม่าเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดพลาดเกี่ยวกับไวรัสและวัคซีนโควิด ท่ามกลางเสียงคัดค้านว่าสิ่งเหล่านี้อาจขัดต่อเสรีภาพในการพูด Spotify นะครับเป็นแอปสำหรับฟังเพลงแล้วก็จัดรายการกำลังประสบปัญหาใหญ่ เมื่อศิลปินชื่อดังบางรายนะครับได้ออกมาประท้วงแอปดังกล่าวด้วยการแจ้งว่าให้แอปเนี่ยนำเพลงของพวกเขาเนี่ยออกจากแอปทันที เพื่อที่ประท้วงนะครับการที่แอปเนี่ยยอมให้นักจัดรายการชื่อดัง เผยแพร่ข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับไวรัสและวัคซีนโควิด -19 การประท้วงครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นจากการที่นายเนลยังและก็นางโจนี่มิเชลสองศิลปินอาวุโสชาวอเมริกันเนี่ยต้องการประท้วงการที่นายโจโรแกนนะครับนักจัดรายการพอดแคสต์ชื่อดังใน Spotify ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญที่เห็นต่างจากแนวทางการจัดการวัคซีนกระแสหลัก มาพูดคุยหารือเกี่ยวกับเรื่องไวรัสแล้วก็วัคซีนโควิด -19 Spotify นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่มีการเผยแพร่ข้อมูล ที่เป็นที่ถกเถียงกันในเรื่องของไวรัส แล้วก็วัคซีนโควิดในสังคมอเมริกัน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีแพทย์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ด้านสุขภาพเนี่ยกว่า 1,000 ราย ได้ออกหนังสือนะครับแถลงการแสดงความกังวลต่อ Spotify และในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการทำปฏิบัติการเป็นแคมเปญนะครับที่มีแพทย์เนี่ยจำนวน 200 รายเนี่ยออกมาสร้างแคมเปญนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไวรัสแล้วก็วัคซีน เพื่อที่จะต่อสู้กับการเผยแพร่ข้อมูลผิดๆใน Spotify ด้วยสำหรับปัญหาในครั้งนี้นะครับทางโจโรแกนนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่รู้หรอกว่าพวกเขาพูดถูกไหม ผมไม่ใช่หมอ ผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ ผมเป็นเพียงแค่คนที่เปิดโอกาสในการพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองกับคนอื่นๆ เท่านั้น ผมสนใจในความจริง ผมสนใจที่จะค้นหาว่าความจริงมันคืออะไรกันแน่ ในขณะที่คนกลุ่มหนึ่งนะครับโจมตีว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยอย่าง Facebook YouTube หรือว่า Twitter เนี่ยเป็นตัวกระจายข่าวปลอม แล้วก็ให้ข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับสถานการณ์ไวรัส แล้วก็วัคซีนโควิด -19 อีกด้านหนึ่งนะครับก็มีคนที่บอกว่าเรื่องเหล่านี้ถือเป็นเสรีภาพในการพูดและในการแสดงความคิดเห็น เพราะว่าประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสงสัยนะครับเกี่ยวกับไวรัสโควิด แล้วก็วัคซีนที่จะนำมาบังคับให้ประชาชนต้องฉีด รวมไปถึงวิธีการรักษาโควิดด้วย ดังนั้นนะครับการที่แพลตฟอร์มเหล่านี้สั่งห้ามไม่ให้พูดถึงหรือว่าสงสัยหรือว่าตั้งคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ไวรัส หรือว่าวัคซีนเนี่ยก็เหมือนว่าแอปเนี่ยผูกขาดความจริง ไว้โดยกลุ่มทุน กลุ่มธุรกิจการแพทย์แล้วก็ธุรกิจยา ซึ่งทำให้ประชาชนนะครับไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงข้อมูลอีกด้านของไวรัส แล้วก็วัคซีน และขาดการถ่วงดุลด้านข้อมูลที่เหมาะสม ซึ่งทั้งสองฝ่ายนะครับต่างก็มีเหตุผลด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็เป็นเหตุผลที่น่ารับฟัง ก็เป็นเรื่องนะครับที่น่าจับตามองนะครับ ว่าเรื่องนี้จะยุติและได้ข้อตกลงร่วมกันที่ตรงจุดไหน